สวัสดีครับวันนี้ฟิลิป ออนทัวร์ที่ จังหวัดสกลนครครับพบกับที่โรบินสัน
มาถึงแล้วค่ะกับการแสดงจากฟิลิปมายากลค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับฟิลิปตัวเป็นๆนี่คือไพ่ ของหลวงพ่อคูณนะครับเก็บเอาไว้เลยนะฮะ เป็นไพ่สิริมงคล ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ถูกทุกงวด แล้วดนตรีผมไปไหนหมดเลย ใบไหนที่มีลายเซ็นฟิลิปใบละหนึ่งพัน ไม่ต้องดูก็ไม่มีนะ ลูกเรียนไม่เก่งเก็บไว้ใส่ในกระเป๋ารับรองสอบตกทุกปี ครับ สวัสดีครับผมฟิลิปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ ก็ขอกราบลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ ก็ดูอะไรมากมายก็ดูฟิลิปก็พอแล้วนะฮะแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ อยากดูสนุกสนุกไหม อยากดูตบมือดังๆหน่อย จะไม่ตบมือสักหน่อยเลยครับ ถือจะหนู อันแน่อันแน่แอบดู อันแน่อันแน่แอบดู อันแน่อันแน่ อันแน่อันแน่เอาไปเลย อ่าดูวิธีการเต้น
อารมณ์ไม่ดีนี่มัน
อ่าฮะ ป้าเขินค่ะ ตอนสาวๆนี่ป้าก็เต้นแรงกว่านี้นะครับป้าลองดูหน่อยลองดูท่านี้ป้าอ่าโอเคเฮ้ยป้าอย่างนี้นะโอเคความกลัวความกลัวนะครับอ่า อ่าปื๊ด มาแล้วครับป้า ดมยาดมสักหน่อย เปิดเพชรนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ช่วงนี้ดูการเสกให้กลายเป็นสาวในพริบตา คุณตาเก่าจริงเหรอ อยากได้อายุเท่าไหร่ครับ ตายิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยนะนะนะ ถามจริงป้ามีลูกสาวเหลือๆบ้างไหม หมดแล้วแล้วลงไปเลยป่ะ เราเราเล่นเราเล่นป้าแหม ขอมือแบบนี้นะครับ ที่ป้าใส่รองเท้าย่ออะไรครับสวยจังเลยนะครับ คุณยายอยู่นี่ ไอ้เหมือนปี ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ยกยก ว้าว ใครมีทิชชู่วักออกมาเลย วักออกมาเลยอย่าลืมเอาไปใช้ตอน ตอนมืด เข้าใจไหมเพราะมันจะกลายเป็นกระดาษอีกนะให้ดูเฉยๆยังไม่ได้ให้เลย เชื่อเรื่องการสะกดจิตไหม ไม่เชื่อ เฮ้ย เฮ้ย จะได้ตบมือกับฟิลิปสักหน่อยนะ
โกออกโกเห็นหน้าทุกวันมีเสียงถามส่งเมลให้ฉันแอบแชทกันส่วนตัวสองคน ทำไมรัก และสัตว์ไฟทำไมรักเลย
เทผ้าเทผ้า
ที่ฉันยังเธอฉันมีเพียงเธอไม่เคยมีใครโอ้โหสาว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 ฉันน้อยเพียงแค่สองวันโอ้สาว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 ฉันน้อย
ขอบคุณมากครับ ยังติดอยู่ ดอกไม้มา ไว้มือนี้ไว้ทำไม ไอ้ไม่รู้ก็มันดังขึ้นสิ โอ้ โห โอ้ ต้องจับตรงนี้ดังขึ้น เออมันต้องมอง ดอกไม้หาย เอาลง เอาลงเร็ว โอ้ ดอกไม้มา จุ่ม เฮ้ย โอ้โหเดินทางนานจังเลยอยู่ใกล้ๆนี่เอง ดอกไม้หายโอ้โห โหได้ถูกทุบดอกไม้ได้แค่เดียวหาย เออหายนี่เร็วนะมา เปลี่ยนสีจะเอาสีอะไรครับ สีดำเสกเองเลยสีดำเลย ยังไม่ได้เตรียมมาสีดำอยู่สีแดงสีเดียว สวยเนี่ยนะโยนใส่เลยนะไป ชัดเลยเนี่ยแววชัดเลย อ่ะ แล้วใกล้ๆไปใกล้ๆก็ แววนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่วงแล้วคุณแม่ชัด หยิบโดนอะไรหยิบโดนอะไรนะ ยาว อะไรครับ โอ้ สกลนครรู้เรื่องสีดีนะครับ ใส่ไป เสก เสก หยิบมาเลยเปลี่ยนสี อันนี้ให้ดูว่ายังเป็นสีเดิมอยู่ใส่ไปใหม่ ใส่ไป ใส่ไปหมดหมดเลยเสก ไม่ตบมือเหรอครับ โอเค นี่เห็นไหม เอาเล่นเองเอาเล่นเองเล่นเอง นะฟิลิปไม่บอก จากสีเขียวกลายสีเหลืองกลายเป็นสีเขียว หยิบไม่ต้องรู้เออ ใส่ไปใหม่แล้วแม่แอคเขียนคนนี้รู้เรื่องแอค เสกสีอื่น ว้าย ว้าย เฮ้ยอันนี้เวอร์ชันไหนเนี่ย มาสองสี โอ้ย นี่นี่นี่ อ่า กางแขน มองแต่ผู้ช่วยนะตัวนิดเดียว แอบเงินเอาไว้นะ กางแขน ชุบ เห็นไหม ตาหูก็มี กางแขน เดี๋ยวตรงนี้ เห็นชัดแววชัดชัดเลย มองบน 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 เห็นไหมครับ ถ้าเห็นก็ไปโรงพยาบาลเลยนะ ใครเต้นไม่ดีโดนแน่กรรมการเลือกเลือกเลยครับ โอ้โห เออ เออ ไม่มีใครเลือก ไม่มีใครเลือกตรงนี้ อย่าให้ ตบมือกับดารารับเชิญทั้งสามท่านเลยครับรับไปเลยครับ
โอ้โห
อ่า
อย่าลืมนะคะใครที่ได้ไพ่ไปค่ะเป็นไพ่มาอีกเช่นเดียวกันนะสำหรับหมายเลขนี้นั่นเองเนี่ยให้ไม่ได้พี่ก็อยากจะได้ไพ่ผูกเสกเหมือนกันนะคะน้องๆบอกว่าอ่ะ
โอเคสวยนะหนึ่งสองสาม
มาเร็วมามา เอามาถ่ายรูปมา
เมื่อกี้เมื่อเราคุยโทรศัพท์ไม่ยอมมาเลย
คุณครับมาครับ
นะครับตอนนี้เอาเวลาเหลือ
ขอขอบคุณห้างโรบินสัน สาขา
สกลนครนะครับสวัสดีครับ